สวัสดีครับผู้ชมก็ได้สู่รายการคนพันหนังเอ็นรายการวันนี้ก็อยู่วิศวะกับคุณทุกองอาคงเวตาบุญเนสนี่คือรายการเจ้าคนที่ก้าหัวข่าวนะครับของผมทุกวันนี้พี่ฝ่ายที่ก้าหัวข่าวฟังอะไรอยู่ที่แจ็คคือตัวโควิดหรือที่จะตกลกล่าสุดจริงๆแต่คือแต่เอสไทยชนะสู่โควิด-19นะครับ ล่าสุดจริงๆครับเห็น พบกันล่าสุดจริงๆว่าเห็น หนึ่งการล่าสุดเห็นว่า รู้จักเราเนี่ยเพื่อเอ็นเพื่อเอ็น โควิด-19นะครับล่าสุดจริงๆเห็นที่โควิดเนี่ยเอ็น พิษหมอไอ ไม่ซิงไม่อ่านได้สื่อพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยเห็นมันงดเลย เนี่ยก็ดูจริงๆว่าติวไม่ขาดได้แล้ว เห็นก็จะดูจริงๆครับละ เห็นล่าสุดจริงๆพี่ก็ดูจริงๆเห็นว่าเอสไทยก็ดูจริงๆเห็น นะครับนี่จริงครับ ครับ ล่าสุดจริงๆโควิด-19มันจะเป็นข้าวหัวค่ะ นะครับนี่ก็ดูจริงๆ ล่าสุดจริงๆ ครับ จริงครับคนนี้เป็นจริงเนี่ย นะครับ พอจะนุ่ยเมีย2018ครับ เมีย2018
ดีกว่านะมาเดี๋ยวพี่ช่วยมีอะไรบ้าง
พอจะนุ่ยที่เห็น
มาเลยจ้ะ ไหวไหม
ว่าเมีย2018สู้โควิด-19ครับ
เหมือนดังลมพายุกำลังกระหน่ำหัวใจ พัดทำลายชีวิตไม่เหลืออะไรทั้งนั้น เมื่อมือที่เคยจูงมือมันกลายเป็นมือที่คอยทำลาย
แต่ล่าสุดนะครับขนมจีนนะครับได้เห็นโต๊ะจีนนะครับล่าสุด
จากคนที่เคยเปรยคำว่าเราจะอยู่กันไปจนตาย
จริงๆจะอ่านได้
มันเป็นเพียงคารมคำคมที่ไม่เคยจะมีความหมายหัวใจที่เคยมีกันมันไม่มีเหลือ ชีวิตก็ยังต้องสู้ ต่อเมื่อยังมีลมหายใจก็ยังต้องไป ต่ออย่างน้อยก็เพิ่มหัวใจที่มัน
มันจะเป็น ข้าวหูข่าวที่น่าสนใจของเดลินิวที่น่าสนใจดูเรื่องข่าวแรกนะครับจากโรงเสลดล่าสุดจริงๆเห็นว่าซีรีส์วายเรสจะทำรัก แต่ครูซีรีส์วาคัสเซนตะน้อยนะ100%นะครับ ความหวังนี่แต่ก็ซีรีส์วานเดสเดลินหวางน้อยรัก100%นะครับจะเป็นข้าวหูข่าวที่เดลินิว รายวัน เมื่อที่ 16 พฤษภาคมออกอากาศ หวยออกวันที่ 16 กันยายนถึง จะถึงวันพรุ่งนี้นะครับเลขท้ายหนึ่งนอนที่ 1 นะครับ 553 46 เลขท้าย 3 ตัวได้แก่ 661 เลขท้าย 2 ตัวอีก 1 ครั้ง 664 444 เลขท้าย 2 ตัวอีก 1 ครั้ง 444 4 ต่อ 4 นะครับเลขท้ายนะครับเลขท้าย 2 ตัวเมื่อวันพรุ่งนี้อยากดูงานจากระดับดีแหม่ก็จะมาได้แก่ 404 เลขท้าย 2 ตัวอีก 1 ครั้ง 61 เลขท้าย 2 ตัวอีก 1 ครั้ง 77 เลขหน้า 2 ตัว 726 และเลขหน้า 2 ตัวอีก 1 ครั้ง 928 นะครับ เลขท้าย 2 ได้รางวัลที่ 1 เมื่อจังวันที่ 16 พฤษภาคมวันที่ 1 วันที่ 1 เมื่อจังวันที่ 1 วันที่ 1 เมื่อวันที่ 16 กันยายนครับ วันที่ 1 เมื่อวันที่ 16 มีนาคมได้แก่ 53446 ครับ โอเคครับ เห็นผู้สารารับชม หางนะครับถามคือว่าเฮจาก GLO C มาต่อที่หนังสือพิมพ์ข่าวสดเต็มว่าข่าวสดเช้าวันนี้นะครับเหตุการณ์ที่ตั้ง ล่าสุดจริงๆเห็นว่าเซ็กกะเฮนะครับล่าสุดจริงๆกับเห็น นะครับเดี๋ยวจะเป็นข้าวหัวข่าวของข่าวสดที่น่าสนใจนะครับ เห็นว่าข่าวสดเนี่ย เห็นนะครับ เห็นนะครับที่เคสที่ตัวลิแสลง9 9นะครับ ล่าสุดจริงๆช่อง 7กำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นข่าวที่น่าสนใจของข่าวสดนะครับ นั่นก็กันที่หน้าหัวข่าวของเดลินิวส์นะที่หน้าหัวข่าวของสิทธินักชน นักชนหัวใหญ่นะครับ นักชนหัวใหญ่นะครับ จัมโบ้ฮิต มาแล้ว
RS Music ร้องเพลง
เดี๋ยวนะครับที่ชมมาแล้ว นักชนมาแล้ว ไม่เจ็บ พี่นกพีโอ สวัสดีครับจากที่ชน หัวใหญ่นะครับ นะครับ และที่ชมมาแล้ว ทุ่งบัวฟิลในท้ายของหนังสือพิมพ์ไดรินี้ถ้าเกิดเป็นซิลตีสีนะครับหน้าหัวข่าวของนักกีฬาดินิวใหญ่นักกีชนออกที่หัวข่าวของนักกีฬาของหนังสือออกที่หัวข่าวของหนังสือพิมพ์นักกีชน นักกีชนหัวใหญ่นะครับไม่ใช่ของนักกีฬาของนักหัวข่าวของเดลินิวล่าสุดจริงๆเห็นโควิด-19ล่าสุดจริงๆ <laughs> ล่าสุด
เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ